สิบ ภริยาสูตร ว่าด้วยภรรยา หกสิบสาม ครั้งนั้นแลในเวลาเช้า พระผู้มีพระภาคทรงครองอันตรวาสกถือบาตรและจีวร เสด็จเข้าไปยังนิเวศของอนาถบิณฑิกะคหบดี แล้วประทับนั่งบนพุทธอาฏที่ปูลาดไว้แล้ว สมัยนั้นแล ในนิเวศของอนาถบิณฑิกะคหบดี มีเหล่ามนุษย์ส่งเสียงดังอื้ออึง อนาถบิณฑิกะคหบดีเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้วนั่งณที่สมควร พระผู้มีพระภาคได้ตรัสถามอนาถบิณฑิกะคหบดีดังนี้ว่า คหบดี เหตุไรหนอ เหล่ามนุษย์ในนิเวศของท่านจึงส่งเสียงดังอื้ออึง เหมือนชาวประมงแย่งปลากัน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ นางสุชาดานี้ ข้าพระองค์พามาจากตระกูลมั่งคั่ง เป็นสะใภ้ในเรือน นางไม่เชื่อฟังแม่ผัว ไม่เชื่อฟังพ่อผัว ไม่เชื่อฟังสามี แม้แต่พระผู้มีพระภาค นางก็ไม่สักการะไม่เคารพ ไม่นับถือ ไม่บูชา ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคได้รับสั่งเรียกนางสุชาดาหญิงสะใภ้ในเรือนมาตรัสว่า มานี่ สุชาดา นางสุชาดาหญิงสะใภ้ในเรือนทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้วนั่งณที่สมควร พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสกับนางสุชาดาหญิงสะใภ้ในเรือนดังนี้ว่า สุชาดาภรรยาเจ็ดจำพวกนี้ ภรรยาเจ็ดจำพวกไหนบ้าง คือ หนึ่ง ภรรยาดุจเพชฌฆาต สอง ภรรยาดุจนางโจร สาม ภรรยาดุจนายหญิง สี่ ภรรยาดุจมารดา ห้า ภรรยาดุจพี่สาวน้องสาว หก ภรรยาดุจเพื่อน เจ็ด ภรรยาดุจทาสี สุชาดาภรรยาเจ็ดจำพวกนี้แล บรรดาภรรยาเจ็ดจำพวกนั้น เธอเป็นภรรยาจำพวกไหน นางสุชาดากราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ หม่อมฉันไม่เข้าใจความหมาย แห่งภาษิตที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้โดยย่อนี้ อย่างพิสดาร ขอประทานวโรกาส ขอพระผู้มีพระภาค โปรดทรงแสดงธรรมแก่หม่อมฉัน โดยวิธีที่หม่อมฉันจะเข้าใจความหมายแห่งพระภาษิต ที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้โดยย่อนี้ได้อย่างพิสดาร พระผู้มีพระภาคตรัสว่า สุชาดา ถ้าเช่นนั้น เธอจงฟัง จงใส่ใจให้ดี เราจะกล่าว นางสุชาดาหญิงสะใภ้ในเรือน ทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสดังนี้ว่า ภรรยาใดคิดประทุษร้ายไม่เกื้อกูลอนุเคราะห์ ยินดีต่อชายเหล่าอื่น ดูหมิ่นสามี เป็นหญิงที่เขาซื้อมาด้วยทรัพย์ พยายามฆ่าสามี ภรรยาเช่นนี้เรียกว่า ภรรยาดุจเพชฌฆาต ภรรยาใดมุ่งยักยอกทรัพย์แม้มีจำนวนน้อย ที่สามีประกอบศิลปกรรม พาณิชยกรรม และกสิกรรมได้มา ภรรยาเช่นนี้เรียกว่าภรรยาดุจนางโจร ภรรยาใดไม่สนใจการงาน เกียจคร้านกินจุหยาบคายดุร้าย มักพูดคำชั่วหยาบ ข่มขี่สามีผู้ขยันหมั่นเพียร ภรรยาเช่นนี้เรียกว่าภรรยาดุจนายหญิง ภรรยาใดเป็นผู้เกื้อกูลอนุเคราะห์ทุกเมื่อ คอยทนุถนอมสามีเหมือนมารดาคอยทนุถนอมบุตร รักษาทรัพย์ที่สามีหามาได้ไว้ ภรรยาเช่นนี้เรียกว่าภรรยาดุจมารดา ภรรยาใดเป็นเหมือนพี่สาวน้องสาว มีความเคารพในสามีของตน มีใจละอายต่อบาป ประพฤติคล้อยตามอำนาจสามี ภรรยาเช่นนี้เรียกว่าภรรยาดุจพี่สาวน้องสาว ภรรยาใดเห็นสามีแล้วชื่นชมยินดี เหมือนเพื่อนเห็นเพื่อน ผู้จากไปนานแล้วกลับมา เป็นหญิงมีตระกูลมีศีล มีวัดปฏิบัติต่อสามี ภรรยาเช่นนี้เรียกว่าภรรยาดุจเพื่อน ภรรยาใดถูกสามีขู่จะฆ่าเฆี่ยนตีก็ไม่โกรธ สงบเสงี่ยมไม่คิดขุ่นเคืองสามีอดทนได้ ไม่โกรธ ประพฤติคล้อยตามอำนาจสามี ภรรยาเช่นนี้เรียกว่าภรรยาดุจทาสี ภรรยาใดในโลกนี้ที่เรียกว่าภรรยาดุจเพชฌฆาต ภรรยาดุจนางโจร และภรรยาดุจนายหญิง ภรรยานั้นเป็นผู้ทุศีล หยาบคายไม่เอื้อเฟื้อ เมื่อตายไปย่อมไปสู่นรก ส่วนภรรยาใดในโลกนี้ ที่เรียกว่าภรรยาดุจมารดา ภรรยาดุจพี่สาวน้องสาว ภรรยาดุจเพื่อน ภรรยาดุจทาสี ภรรยานั้น เพราะเป็นผู้ตั้งอยู่ในศีล ยินดีและสำรวมมานาน เมื่อตายไปย่อมไปสู่คติโลกสวรรค์ สุชาดาภรรยาเจ็ดจำพวกนี้แล บรรดาภรรยาเจ็ดจำพวกนั้น เธอเป็นภรรยาจำพวกไหน นางสุชาดากราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขอพระผู้มีพระภาคโปรดทรงจำหม่อมฉันไว้ว่า เป็นภรรยาดุจทาสี ภรยาสูตรที่สิบ จบ